What is it? อะไรกันนี่
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
ถ้าฉันรวยจะสวยให้ดู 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 รับรองเลิศรู้อย่างนางสาวไทย ที่ไม่งามหมอทำให้ได้ ไม่งามหมอทำให้ได้ ยกเครื่องฉันใหม่ ได้ดังโฆษณา แก้มไม่ตึงเขาดึงให้หนี
เฮ้ย
เสริมแต่งสักขี
ตะตะตะ
จมูกคิ้ว
ตะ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 
ไม่คิดจะร้องตามบ้างเลยเหรอ
ถ้าฉันรวยฉันจะนอนให้หมอ
นอนมากๆเป็นแผลกดทับนะครับ
นอนให้หมอทำ
ทำอะไรครับผม
<laughs> ทำอะไรก็ได้ให้ดูดี
นี่คือเพลงนะครับคุณผู้ฟังครับเรารีบกรอทิ้งไปเลยแล้วกัน <laughs> อ้าวมาครับผม
<laughs> ค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกคน
จ้า
ได้เวลาในช่วงนี้กันแล้วกับ What is it เปิดวิทยุฟัง 93
เปิดเลยค่ะ เปิดเลยค่ะ เปิดนะคะ เปิดเลย
ถามจริงเมื่อก่อนขายยาคูอยู่เหรอ
<laughs> เปล่า
ไม่ใช่ใช่ไหม
เปล่าเปล่าเปล่า
ทักทายคุณกันมาแล้วในช่วงนี้นะครับ
จ้า
มาได้เลยนะครับผมเข้ามาทักทายคุณกันสวัสดีใน Facebook Fanpage ด้วย
ค่ะ เข้ามานะ
สวัสดีพี่แก้วนะครับทนายแก้วรูปหล่อของเรา
จ้า
นะแล้วก็สวัสดีน้องตีด้วย
ค่ะ
นะครับสวัสดีครับคุณนาคุณแม่ลูกแฝด
ค่ะ สวัสดีนะ
นะฮะเดี๋ยวก็แท็กมาบอกดีเจใจบุญ
จ้า น้ำใจงดงามค่ะ
ผมใจ ครับ นะ
<laughs>
สวัสดี นะสำหรับผู้ที่เข้ามาในไลน์กันด้วยน้องแพนนะครับมาคนแรกเลยนะครับน้องแพ
อืม ฮะ สวัสดีนะคะ
นส่งเพลงรองช้ำเข้ามา
ค่ะ จ้า รอสักครู่ค่ะ
ทำไมฮะหนูส่ง ขาหมูเยอรมันมานี่คือหนูอยากรับทานใช่ไหมครับสวัสดีครับคุณแอปเปิล
สวัสดีค่ะ
มา กันได้เลยในวันนี้นะฮะ
บอกไว้ก่อนร้านค้าหน้าใหม่นะคะ
เฮ้ย jingle มายังอ่ะ
มาแล้วมาแล้
โหช่วงหน้า
ว ใช่ใช่
เอาเป็นว่า
อ่ะ
ระหว่างนี้นะฮะ
ค่ะ
คุณทำธุรกิจคุณเปิดร้านอาหาร
ค่ะ
นะ ไม่ว่าตอนนี้จะเปิดหรือยังหรือกำลังจะเปิดหมายถึงว่าเปิดให้บริการนะฮะอาจจะเปิด6
อืม ใช่ใช
โมง่บางคนเปิดค่ำหน่อย
อ่า
นะ ส่งข้อมูลมาให้ผมหน่อยในไลน์
ถูกต้องค่ะ
ชื่อร้านอะไรขายอะไรอยู่แถวไหนเปิดปิดกี่โมงเอาแค่นี้
อืม
นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะโทรไลน์หาคุณ
ค่ะ
นะฮะส่งไลน์มาได้เลยครับที่
ใช่ สตูดิโอไลน์93 add มาก่อน
ช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเราจะมาโปรโมทธุรกิจของคุณให้ในช่วงโควิดแบบนี้หลายคนได้รับผลกระทบนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะลูกค้าก็ หายกันไปเยอะ
อืม
นะครับแล้วก็ใครที่อยากจะให้เราช่วยนั้นเรายินดีที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ให้
อ่ะ ก็ส่งมาได้
นะส่งข้อมูลมาในไลน์
ค่ะ
ใครยังไม่มีไลน์แอดไลน์เข้ามา
ใช่ฮะ
นะครับถูกลอตเตอรี่อย่าลืมเลี้ยงข้าวพี่ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่
<laughs> ไอ้ที่จะซื้อ
พอ ดีพี่สั่งไปแล้วครับมังกรฟ้าแต่ว่าไม่ได้โอนตังค์เขาเลยไม่ให้มา
<laughs> เออเดี๋ยวคนนี้เขามีแบบขายแบบทันใจอะไรอย่างงี้รวดเร็วทันใจ
ใช่ใช่ เอาละครับมาช่วงแรกวันนี้ขอบคุณกับมีโลโก้กันด้วยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องของงานปักงานสกรีนครับ
อืม
นะเสื้อยืดเสื้อโปโลหมวกกระเป๋าผ้าธงชายหาด
ค่ะ
แวะมาได้เลยที่นี่
ใช่
ไม่มีผิดหวังกันเลยครับหน้ากากผ้านี่ตอนนี้เรามีละ
อ่าฮะ อืม
นะหน้ากากผ้าต้องใส่
ถูกต้อง
มันเป็น item ตัวใหม่ที่จะช่วย
อืม
ปกป้องตัวคุณแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยมันยังจะช่วยที่จะประชาสัมพันธ์ธุรกิจคุณด้วย
ค่ะ ได้หมด
คุณมีโลโก้บริษัทห้างร้านอะไรนี่แบบ เอามาใส่ก็ได้
โปรโมท โปรโมทไปในตัว
เขาสกรีนให้คุณได้
ค่ะ
นะครับ ทำขั้นต่ำเขา1ชิ้นเขาก็ทำให้
อืม
นะมาพร้อมกับสายคล้องคอนะครับ
จ้า
ยืดได้
อือฮึ
ปรับระดับได้ไม่เจ็บหู
ค่ะอืม
นะหรือว่าจะเป็นถุงผ้า
ก็มีจำหน่าย
นะช่วงนี้ไปซื้อของก็ต้องมีถุงผ้ากันนิดนึง
ค่ะ
นะถุงผ้าดึงออกมาเก๋ๆเฮ้ยมันจะดีไหมถ้าเกิดว่าสมมติเรามีหน้ากากผ้าเรามีหมวกเรามีเสื้อเรามีถุงผ้าแล้วโลโก้เดียวกันทั้งหมด
อืม อืม เออ เอาให้ครบธีมไง
นะเฮ้ยดีว่ะเจ๋งนะ
เออ นะ
เดินไปไหนมีแต่คนมอง
ใช่อุ๊ยอยากได้ ทำยังไงดีอะอยากได้อะไรอย่างเงี้ย ก็บอกได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นะ ติดต่อสอบถามครับ
ค่ะ
Line ID @ มีโลโก้หมายเลขโทรศัพท์ก็ 0966379000 แยกบางเหนียวนะครับ
จ้า
ขอบคุณพีระมิดโซลูชั่นด้วยที่นำเทคโนโลยีดีๆมาให้พวกเราได้ใช้กัน
ค่ะ
นะฮะสำหรับเทคโนโลยีที่จะช่วยกำจัดเชื้อโรคแบคทีเรียไวรัสกันได้
อืม อืม
นะกับตัวนี้เลยครับ
ค่ะ
เครื่อง แสง UVC
อืม
มาตรฐานยุโรปนะฮะตัวนี้เนี่ยสามารถกำจัดไวรัสโคโรนาในระดับ DNA และ RNA ได้นะครับ
ค่ะ
ผ่านการรับรองจากมหาวิทยาลัยบอสตันมาแล้วด้วย
อืม
ใช้งานง่ายมาก
อืม
แค่เสียบปลั๊ก
ค่ะ
แล้วก็ตั้งเวลา
ค่ะ
นะการทำงานของเขาคือแสงส่องไปที่ไหน
อือฮึ
มันจะตามไปฆ่าเชื้อที่นั่นโดยเฉพาะบนพื้นผิววัตถุและในอากาศจัดการได้หมด
อืม ค่ะ
นะครับแสงสีฟ้าสวยงามแสง UVC
อืม
นะครับยับยั้งเชื้อโรคทุกประเภทได้ถึง 99% คือปัจจุบันในตอนนี้เนี่ยเราก็ระมัดระวังตัวเราเองอยู่แล้วอยู่นะ
จ้ะ แน่นอน
ใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆแต่บางครั้งเผลอเรอไปสัมผัสนั่นนู่นนี่
อืม อาจจะไม่รู้ตัวอ่า
ใช้แสงตัวนี้อีกอย่างที่สำคัญคือมันช่วยประหยัดด้วยคุณ
ค่ะ
นะมันคือเราไม่ต้องไปเช็ดไปถูอ่ะ
อืม
มันไม่มีเคมีตกค้างเพราะมันเป็นลำแสงมันเป็นแสงนะฮะไม่ใช่ลำแสงมันเป็นแสงนะครับ
อือหือ อ่า ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือเทคโนโลยีตัวนี้ของฟิลิปเนี่ยนะฮะ เขาจะมีเซ็นเซอร์
ค่ะ
เวลาที่สมมุติว่าคุณตั้งไว้ในห้องใช่ป่ะ
อืม
ก็ทำการฆ่าเชื้อในห้องอยู่ตั้งเวลาไว้15นาทียังไม่ครบเวลาที่เขายังทำงานอยู่มีคนเผลอเดินเข้าไปเซ็นเซอร์มันตรวจจับปุ๊บตัดเลย
อ่า
นะครับ
นะ
ตัดปุ๊บซื้อเครื่องใหม่ปั๊บเลย
ใช้งานง่าย ไม่ใช่สิ
มันก็ทำงานต่อ
ทำงานต่อปกติค่ะ
ติดต่อก็ได้เลยนะครับพีระมิดโซลูชั่น
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นแบบไซส์ที่เขาใช้กันในครัวเรือนเนี่ยไม่แพงครับพี่แก้วสนสักเครื่องไหมฮะ 2,130 บาท 2,130 บาทเท่านั้น
ไม่แพงค่ะ
เอามาฆ่าเชื้อนะฮะเพื่อคนที่เรารักครับผม
ใช่
2,130 บาทเท่านั้นจากพีระมิดโซลูชั่น
อ่า
ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้กับหมายเลขโทรศัพท์ 076377333 Line Official
ค่ะ อืม
SIP Solution นะครับ
จ้า
นะซื้อมาแล้วสั่งมาแล้วเนี่ยพีระมิดโซลูชันเขาก็จะส่งผู้เชี่ยวชาญ
อ่า
มาให้คำปรึกษาด้วย
นี่เขาดีตรงนี้แหละ
เป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ด้านโรงแรมเขาก็จะบอกได้นะ
อ่าอ่า
คุณทำโรงแรมใช่ไหม
อืม
คุณจะเอาตัวนี้เนี่ยต้องไซส์ขนาดไหนติดตั้งที่ไหนเพื่อไม่ให้โดนคน
เออใช่
ฆ่าเชื้อในอากาศเลยดีไหม
เอออ่า
เพราะว่าในโรงแรมนี่อากาศมันก็จะเป็นมันไม่ได้ flow เหมือน
อ่า
ที่โล่งแจ้งเหมือนในห้างในโรงแรมอย่างนี้เนี่ยนะฮะเขาต้องมีเครื่องระบายอากาศเอาไปตั้งไว้ในนั้นเลย
อือหืออืม ค่ะ มันก็ช่วยได้
นะครับเครื่องขนาดไหนฮะชุตตี้
หนึ่ง หนึ่ง
ติดต่อก็ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ไปพีระมิดโซลูชันครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
อะไร
ขอบพระคุณค่ะ
ไหนดูซิ
อืม
ตอนนี้ถึงไหนกันแล้ว
ค่ะ
คุณเบิร์ตสวัสดีคุณเบิร์ตด้วย
สวัสดีจ้า
อยากได้ทุกอย่างครับติดอยู่นิดเดียว
คือ
ไม่ต่างนี้
<laughs> เข้าใจอะไรแบบเนี้ยอ่า
นี่
ฮะ
พี่แก้วบอกว่าร้านข้าวต้มหลุดโค้งพอขายดีไม่มาเลยนะ
<laughs> ลูกค้าเยอะแล้วสิ
วันก่อนแค่พูดให้แป๊บเดียวเองอ่ะ
ใช
สวัส่ดีน้องเอมด้วยนะจ๊ะน้องเอมจ๋า
สวัสดีนะคะ
วันนี้มีอะไรมาฝากกันบ้าง
ยาดมดมปุ๊บติดปั๊บค่ะเออ
ว้า
What is it? อะไรกันนี่
อ้าวนี่คุณแอน
อ่ะ
add เฟซมา add ไลน์มาแล้ว
จ้า
คุณแอนเปิดร้านอาหารเกาหลี
ว้าวเมื่อวานญี่ปุ่นวันนี้เกาหลีเอ้ยเมื่อวานชาบูใช่ไหมเออ
นานาชาติจริงๆรายการเราเนี่ย
เออเออเออ
คุณแอ นเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเดี๋ยวผมโทรหาคุณนะ
อืมค่ะ จ้า
คุณแอนนะ
อ่ารอนะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวผมโทรหา
ค่ะ
นะถือโทรศัพท์กอดเอาไว้แน่นๆเลยนะฮะ
<laughs> อย่าให้หลุดออกไป
กอดเอาไว้แน่นๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าไมค์นิดนึง
อืม จ้า
นะแล้วก็น้องแพนบอกว่าขออนุญาตนะครับพี่
ขา
ขออนุญาตไปลุ้นเลขกันก่อน
อ่าเชิญค่ะ
เราลารายการกันเลยไหม
อย่ารีบก่อน
วันนี้มาฟังเรื่องของยาดมกันก่อน
ค่ะดมปุ๊บติดปั๊บอันนี้ต้องบอกว่าตอบบอกก่อนว่ามันเป็นเรื่องที่แชร์กันเป็นเรื่องขำๆ
โอ้
คืออาจจะแบบเตือนสติสำหรับคนที่ อยากจะได้เงินในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยเมื่อวันก่อนที่คุณพูดเกี่ยวกับเรื่องของเงินประกันใช่ป่ะที่คนแบบอ้ยากจะแบบไปติดโควิดแล้วอยากจะได้เงินประกันนู่นนี่นั่น
อืม โอ ครับ
เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาเคยป่วยเป็นโรคโควิด-19
อืม
ทีนี้เนี่ยเขาก็พักอยู่ที่โรงพยาบาลสนามใช่ป่ะ
ครับ
หลังจากที่เขาหายแล้วเนี่ยเขาก็มียาดมอยู่หลอดนึง
อืม
แล้วเขาก็ออกมาโพสต์ในโลกโซเชียลว่านี่นะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะได้เงินประกันเนี่ยเรามียาดมหลอดนี้จำหน่าย
ครับ อืม ขายหลอดเท่าไหร่อ่ะ
เขาไม่ได้ตอนยังไม่บอกราคาก่อนแต่บอกว่า
เออเออ
ยาดมหลอดนี้เพียงแค่คุณดมปุ๊บคุณก็ติดปั๊บคุณก็สามารถที่จะได้เอาเงินประกันไปได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นการโพสต์ขำๆไง
เออเออ เออเออ
ก็คือบอกประมาณถ้าคุณดมยาดมอันนี้แล้วเนี่ยคุณสามารถเอาเงินที่คุณติดเนี่ยไปเคลมเงินประกันได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม เออเออ
เขาบอกว่าก็มีการโพสต์กันใช่ป่ะอ๋อขายหลอดละ150 บาท
ซื้อมาหลอด40ขายหลอดละ150แถมติดโควิดอีกต่างหาก
เขาบอกว่าถ้ากับใครนั่นแหละ
เออไอ ผมว่าไอคนที่ทำนะสมมตินะมันมีจริงๆนะเป็นอะไรที่สิ้นคิดมากเลยนะครับ
อืม อ่า ใช่ใช่แล้วก็ระหว่างที่เขาโพสต์เขาก็มีการโพสต์ที่แถวบริเวณโรงพยาบาลสนามด้วยแล้วก็โพสต์ใน รู้สึกว่าจะเป็น TikTok นี่แหละ
ไม่น่าจะขำมั้งน่าจะทำธุรกิจอย่างนี้จริงอ่ะดูท่าแล้วเนี่ย
<laughs> แล้วก็ถ่ายเป็นคลิปนะเขาบอกว่าขายยาดมโควิดนะคะเราเนี่ยดมตอนเราเป็นโควิดเหมาะสำหรับผู้ที่ทำประกันโควิดแล้วอยากได้เงินค่ะ
บ้าเหรอ อืม เออ
ในช่วงที่หาเงินยากขนาดนี้ขายค่ะขายอันละ150 บาทดมปุ๊บติดปั๊บนะคะ <laughs> เลยอย่างนี้
โปรโมชั่นดีด้วย
ใช
ด่มปุ๊บติดปั๊บ
เออ
โอ้ยทุกวันนี้ไม่ต้องดมหรอกแม่คุณเอ้ย
ค่ะ
ไปข้างนอกก็กลัวอยู่เนี่ย
นั่นไงล่ะแต่นั่นแหละอย่างที่บอกไปมันเป็นการโพสต์แบบขำเอาขำไงแล้ว
ระวังเดี๋ยวจะผิดกฎหมายหรือเปล่าไม่มี
ก็ไม่รู้นะก็ไม่รู้เพ
ข้อกฎหมายต้องถามทนายแก้วนะครับ
ราะว่าเขาโพสต์ในคลิปของ
ลักษณะอย่างนี้
TikTok แต่ว่ามีหลายคนเข้าไปคอมเมนต์แบบแนวฮาๆเพียบเลยเหมือนกันอะไรอย่างงี้
เออ ก็คงไม่ใช่เรื่องจริง
นะก็แบบหยอกๆอะไรอย่างเงี้ย
ใครมันจะเอาตัวไปเสี่ยง
ใช
นะค่รับพี่แก้วทำหรือยังฮะประกันฮะ
อืม
ถ้ายังไม่ทำติดต่อผม
<laughs> เออช่วงนี้ต้องทำนะ
ครับ นะ
อืมนั่นแหละ
คุณครูขวัญสวัสดีคุณครูขวัญนะครับ
พี่แกบอกว่าผิดนะ
ผิดนะอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
อืมอืมอืมมันก็
อย่างนี้ไป ชักชวน
ใช่อ๋อ
นะตั้งใจมีเจตนาไง
อ่า
มีเจตนาที่จะทำให้ตัวเองติดโควิด
นั่นไง
นะมันเห็นถึงเจตนากันอย่างชัดเจน
อืมอืมอืม
นะครับเอาละขอบคุณพี่แก้วด้วยมาให้ความรู้กัน
ค่ะ นะคะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ
นะเดี๋ยวกลับมาวันนี้มีเรื่องมาเมาส์กันเยอะมากเลย
ใช
นะส่วนคุณแอนในช่วงของร้านค้าหน้าไมค์เนี่ย
่ อ่าฮะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวเราคุยกันนะครับสักครู่เดียวครับ
ค่ะ
ชัดเจนตรงกลุ่มเป้าหมาย อินเทรนด์ทุกความเคลื่อนไหว สื่อโฆษณากว้างไกล ติดต่อเรา Studio Line The Professional Media Center โทร 076 210 624